สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาฟังว่าทำไมพระเอกบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ถึงรักพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับ เป็นเทปเก่านะครับ ซึ่งบันทึกไว้เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อคราวที่หอภาพยนตร์จัดงาน รำลึก สี่สิบ ปี มิตรชัยบัญชานะครับ พระเอกบิณฑ์ก็มาประทับรอยพิมพ์มือนะครับ แล้วก็เปิดรอยพิมพ์มือพระเอกมิตรชัยบัญชา มาฟังนะครับว่าพระเอกบิณฑ์พูดถึงพระเอกมิตรอย่างไรบ้าง
จะพูดถึง ที่อยู่ในหัวใจของทุกๆท่านคือผมจะเรียกว่าอามิตรชัยบัญชาเลยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นโอ้โหรุ่น รุ่นแรกๆที่ผมเพิ่งเกิดมาได้ประมาณสักสักเจ็ดหรือแปดปีนะตอนที่อามิตรชัยบัญชาได้เสียชีวิตไปปีสองพันสิบสามนะผมเกิดมาปีสองพันห้านะครับก็ประมาณสักแปดปีนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ดูชมภาพยนตร์ของอามิตรเนี่ยครับบ่อยมากนะครับเพราะว่าผมเป็นคนต่างจังหวัดนะครับแล้วก็จะเป็นคนที่อยู่กับวัดนะฮะคือบ้านนี่จะติดกับ วัดหลวงนะฮะก็คือถ้าใครอยู่แถว จังหวัดสระแก้วอรัญญประเทศนะครับ มันมีจะมีหนังฉายกลางวงกลางแปลงที่ไปฉายบ่อยมากนะครับแล้วก็จะมีโรงหนังซึ่งเป็นโรงเล็กๆเป็นไม้ๆนะครับแล้วก็ที่นั่งก็เป็นไม้พาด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 แล้วก็จะมี หนังมิตรชัยบัญชาเนี่ยผมจำได้เลยว่า ทุกเรื่องไม่ว่าจะมาฉายเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ผมจะเป็นคนที่ต้องไปชมหนังมิตรชัยบัญชาเพราะเมื่อก่อนก็มีมีพระเอกไม่กี่คนนะครับสมัยรุ่นผมก็จะมีอามิตรชัยบัญชามีลือชัยนฤนาถมีชายาสุริยันนะครับมีคุณคันชิตขวัญประชาพวกยอดชาย แล้วก็พี่กรุงศรีวิไลสรพงษ์นี่มาที่หลังนะครับ แล้วผมก็ก็จะชอบบทบาทของอามิตรมาตั้งแต่แต่ผมได้ดูน้อยมากดูประมาณสักไม่ถึงสักยี่สิบเรื่องนะครับสมัยนั้นนะฮะเพราะว่าดูไม่จะดูหนังของคุณอาดอกดินกัญญามานนะครับซึ่ง ที่สร้างนะครับมีคุณอาดอกดินกัญญามานแล้วก็มี บริษัทอะไรไม่ทราบแล้วซึ่งซึ่งจะผูกพันกับมิตรชัยบัญชาแล้วก็จะมิตรชัยบัญชามามามาฉายตลอดคือตอนนั้น ความเป็นเด็ก ความที่ว่าความเป็นเด็กแล้วอยากอยากจะชื่นชมอยากจะดูหนังไทยอยากจะเห็นดาราหนังไทยออกมาจากจอออกมาจากอะไรเหมือนกับคุณอาดมพูดเมื่อกี้ว่าเมื่อก่อนนี่ดูหนังนั้นจริงๆแล้วหนังไทยจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะถ้าสังเกตไหมครับว่า กำลังจะเพียงพล้ำนางเอกกำลังจะแบบโอ้โห พระเอกมาแล้วทุกคนโอ้โหจะตบมือจะผิวปากจะแบบสารพัดคือเหมือนเหมือนฮีโร่ออกมามาช่วย มาทำให้มันบรรยากาศในในในหนังที่มันกำลังจะแบบโอ้โหจะตายหรือจะเป็นอะไรมาทำให้มันดีขึ้นเรารู้สึกว่าโอ้โหมันมันสนุกตรงนี้ฮะ เมื่อหนังจะจบตำรวจต้องออกนะฮะ หนังจะจบปุ๊บตำรวจมาโอ้มาช่วยพวกพระเอกที่กำลังจะเพียงพล้ำโอ้โหทุกคนในโรงตบมือ นั่นคือความสุขของคนที่ดูหนังเมื่อก่อนนะฮะซึ่งซึ่งผมเองก็ก็ก็มีความประทับใจกับหนังไทยมามากสมัยก่อนจนกระทั่ง ได้ข่าวว่า คือได้ข่าวเลยว่ามิตรชัยบัญชาเสียชีวิตตอนนั้นผมเองก็ก็อายุยังยังน้อยแต่มีความรู้สึกว่าโอ้โหพระเอก ซึ่งซึ่งชอบมากนะฮะแล้วตอนนั้นคุณเอ่อคุณอาสมบัติเมธานีก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับก็มาเล่นอยู่บ้างแล้วนะครับ ก็ยังไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับจนกระทั่งผมก็โตโตขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งได้มาอยู่ที่อำเภอวัฒนานคร แล้วทำไมดวงโชคชะตาผมเนี่ยแล้วบ้านผมติดกับโรงหนังเลย เมื่อก่อนติดที่วัดถ้าดูหนังกลางแปลงก็คือดูที่วัดก็ติดกันกับวัดแต่มาผมมาย้ายไปอยู่วัฒนานครโรงหนังกับบ้านผมนี่ติดกันเลยเดินไปประมาณสักไม่ถึง สองนาทีนะครับจากบ้านไปประมาณสักไม่ถึงร้อยเก้าก็ถึงโรงหนังแล้วแล้วโรงหนังก็บ้านผมก็ เปรียบเสมือนญาติพี่น้องกันนะฮะเขารู้จักกันมานานเพราะคุณพ่อผมเป็นไปรษณีย์อยู่ที่นั่นเขาก็โอเคอารมณ์อร่วยคือถ้าผมดูหนังก็คือฟรีไม่คงก็เสียตังค์ผมก็จะดูฟรีจะไปดูกี่รอบก็ได้จะไปนั่งอะไรก็ได้คือว่าดูฟรีแต่ไม่มีสิทธิ์พาคนอื่นเข้าไปดูฟรีด้วยนะครับคือว่าให้โอกาสได้ดูฟรี พี่น้องสี่คนจะดูหนังโรงนี้ฟรีหมด แล้วก็เป็นอะไรที่ชอบหนังมากกลับมาจากกับคุณเอกพันธ์ไปดูหนังเสร็จปุ๊บกลับมาเนี่ยก็จะมีการมา เออในหนังก็บู๊ต่อยกันแล้วก็มาต่อยเล่นกันโอ้โหเสียงอ้าวต่อยกันแบบเต็มตลอดจนกระทั่งทุกวันนี้ ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเข้ามาในวงการภาพยนตร์บันเทิงได้ยังไงก็ยังมีขึ้นชื่อไตเติ้ลใหม่ว่าขอแนะนำดาราดวงใหม่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ แล้วชื่อบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เนี่ยอโหนกนิดนึงนะฮะ ทำไมถึงชื่อบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ทั้งที่ผมเนี่ยในบัตรประชาชนผมชื่อท็อปบรรลือฤทธิ์ ไทยบรรลือฤทธิ์นะครับชื่อจริง แต่พี่คมอัคเดชเป็นคนที่แบบชอบชอบสร้างหนังแบบไทยๆชอบชื่อแบบไทยๆเขาก็มาคิดดูเอ๊ะจะเปลี่ยนชื่อท็อปเนี่ยเพราะมันชื่อภาษาอังกฤษเกินไปชื่อท็อปก็เลยมามาคิดดูว่าจะตั้งชื่ออะไรตอนนั้นพี่คมได้ชื่อ สมคิดเล่งอิ้วชื่อจริงเขานะเฮ้ยชื่อสมคิดดีนะเว้ย โคตรไทยเลยชื่อสมคิด ขอแนะนำสมคิดโอ้โห ไม่ใช่ว่าชื่อไม่ดีชื่อเพราะนะแต่พี่เอ้ยมันสมคิดเขาก็คิดเอ้ยสรพงษ์เขาคุยกับพี่เอกสรพงษ์แล้วคุยกับป่าเล็กแล้วสรพงษ์เอาสอเสือมาพี่คมสอคอ นั่งนึกไม่ได้จังหวะพี่คมเออพี่พี่พี่เอกสรพงษ์นึกขึ้นมา พระเอกในหนังเรื่องข้ามมากับพระชื่อบินบารมี บินบรรลือฤทธิ์เฮ้ย บินบารมีบิน บินแต่วันนั้นมาเลยตั้งชื่อว่าบินบรรลือฤทธิ์มาตั้งแต่วันนั้นมานั่นคือชื่อของบินบรรลือฤทธิ์แล้วเรื่องแรกเป็นพระเอกเต็มตัวก็คือเรื่อง รู้ดี ตำรวจเห็นเรื่องที่สามเรื่องที่สี่แล้วโอ้โห น้าไปนั่งหน้าแล้วนั่งหลัง ตอบมาคนเดียวแบบมั่นใจมากเลยนะพอ มีใครตอบได้ไหมครับเรื่องแรกเลย ถูกต้องครับเรื่องทับทิมโทนนะครับทับทิมโทนนี้ยังไม่ถูกทักสักทีเดียวนะครับ เพราะว่าผมถ่ายสองเรื่องพร้อมกันครับคือเรื่อง ปลัดเพชรบ่อพลอย ปลัดเพชรบ่อพลอยนี่เป็นหนังเรื่องแรกที่ผมได้ถ่ายทำก่อนทับทิมโทนแต่ทับทิมโทนออกมาเป็นพระเอกเรื่องแรกครับนะแต่ ปลาไหลเพชรบ่อพลอยที่ถ่ายก่อน แต่ทับทิมโทนเนี่ยเป็นพระเอกเรื่องแรกที่ใช้เครื่อง S นะฮะวิ่งบนท้องฟ้าแล้วคนเลยรู้จักมากนะครับตอนนั้นตั้งแต่วันนั้นมาบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ก็ได้ฉายขึ้นมาอยู่ในวงการบันเทิงนะครับแล้วทำไมอ่าเข้าเรื่องเลยครับอโดมครับ ทำไมผมถึงต้องมา ผูกพันหรือต้องมาทำอะไรให้กับคุณอามิตรชัยบัญชา มีอยู่วันหนึ่งนะครับผมฝันนะฮะผมฝันซึ่งซึ่งซึ่งวันนั้นถ้าผมไม่ฝันผมก็มีความคิดดีๆกับกับพระเอกหลายๆคนซึ่งอยู่ในวงการบ้านเราเนี่ย จะสังเกตว่าวงการบันเทิงเนี่ยเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า หมาล่าเนื้อใช่ไหมครับที่เราพูดพูดกันอยู่ว่าเมื่อสมัยคุณมีโด่งดังคุณมีงานเยอะมากมายเวลาคุณไม่มีงานแล้วเนี่ยไม่มีใครเหลียวแลไม่มีใครมองเห็นความที่แบบโด่งดังซึ่งประชาชนเคยสนับสนุนเคยให้ความรักความศรัทธาเวลาเขาแก่ตัวลงทุกคนลืมผู้ผู้จัดลืมผู้กำกับลืม ผู้อำนวยการสร้างไม่เคยเรียกเข้ามาใช้ไม่เคยที่จะมามาให้ให้ออกสู่สายตาประชาชนเขาก็ต้องหายไปและทุกวันนี้เขาเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นและดาราหลายๆคนซึ่งซึ่งผมเสียดายมากถ้าผมมีอายุมากสักกว่านี้นะครับผมคิดว่าผมจะทำในสิ่งที่ตรงนี้อยากจะทำก็คืออยากจะให้ดาราที่เคยเป็นไอดอลของคนต่างๆเคยมีคนชื่นชมเนี่ยให้เขามีอยู่สภาพที่ดีให้เขาแบบสมเกียรติของเขาที่เขาเคยคำว่าเป็นดารานะครับอาจจะไม่ใช่คือคือเป็นนักแสดงใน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 อาชีพตัวเองแต่คำว่าดาราเนี่ยหมายว่า หลายๆคนชื่นชมแต่ก็ต้องหายไปแต่เขาต้องตกยากตกอับโดยที่ไม่มีใครรู้ใครเห็น วันหนึ่งผมคิดถึงว่า สมัยนั้น มีทั้งคุณชนะศรีอุบล ดาราที่ที่อารมณ์พอพอพอจะมีชื่อมั้งนะ สมัยที่ผมรู้จักคุณชนะศรีอุบลสุรสิทธิ์นะครับ อมิชัยบัญชาลือชัยนฤนาถ ประจวบเรื่องยังพระเอกเหรอเอาพระเอกอ่ะ แล้ว <laughs> อรุณดุลนะดุลยรัตน์ใช่ไหมครับแล้วก็มีโอ เยอะแยะมากมาย เนี่ยพวกนี้หายไปจากความ ความทรงจำของพวกเราหรือเปล่าผมผมไม่รู้อาจจะไม่หายแต่แต่สิ่ง ดีๆที่ที่พวกเราเคยเคยเคยรักและชื่นชมในผลงานต่างๆ แต่มิตรชัยบัญชานี่เป็นเป็นเป็นอะไรที่ผมรู้สึกเป็นพระเอกคนแรกผมรู้จักที่ผมเกิดเกิดขึ้นมานะครับ แล้วผมมาเล่นหนังผมอยู่วงการตอนนั้นก็ประมาณก็ประมาณสิบกว่าปี ผมก็มาย้อนหลังว่า ผมอยากแต่ตอนนั้นจะมีสร้าง สร้างเขาเรียกว่าศาลาเป็นเป็นศาลของอมิตรชัยบัญชาอยู่ที่ พัทยานะครับแต่ในกรุงเทพไม่มีนะฮะ ไม่มีเลยแล้วก็มีอยู่ที่พัทยาผมก็จะไปกราบไหว้ทุกครั้งบอกอามิตรครับผมจะไปพัทยาทุกครั้งผมจะต้องไปกราบไหว้อามิตรผมก็จะซื้อกล้วยน้ำว้าที่อามิตรชอบมากนะครับแล้วก็จะมีมะพร้าวมีพวกขนมนมเนยอะไรนิดหน่อยนะครับ <coughs> แล้วก็ จะไหว้อามิตรตลอดว่าถ้าผมมีวันนึงนะผมมีกำลังผมจะทำให้ทุกคนรู้ว่าอามิตรชัยบัญชาคือสุดยอดของพระเอก แล้วก็เป็นสุดยอดของทุกคนในประเทศไทยนี่คือเป็นดวงใจของของทุกคนแต่ทำไมไม่มีใครจัดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้ววันหนึ่ง ผมได้เจอกับ คุณออฟพงษ์พัฒน์วัชรบรรจงนะครับได้เจอกับ พี่เอกสรพงษ์ชาตรีได้เจอกับพี่แอดคาราบาววันนั้นไปเจอไปงานเราเราได้เจอกันผมเฮ้ยผมอยากจะขอพี่แอดคาราบาวมาเล่นคอนเสิร์ตให้ผมหน่อยได้ไหม ขอพี่เอกสรพงษ์มาพูดคุยแล้วขอคุณพงษ์พัฒน์มาตอนนั้นคุณพงษ์พัฒน์กำลังดังเรื่องเกี่ยวกับร้องเพลงร้องตลกผมจะสร้างหุ่นให้กับ ให้กับคุณมิตรอามิตรชัยบัญชา ทุกคนเฮ้ยเออดีว่าไม่มีใครเคยทำอะไรก็คุยกันมาเรื่อยนะฮะผมก็ลงทุนเองเลยคือเรื่องหักค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออะไรเพราะพี่ชัยบัญชาก็ไม่ใช่ญาติผมไม่ใช่อะไรผมแต่ผมมีความรู้สึกว่า ผมอยู่ในวงการบันเทิงผมอมิตรคือคือผู้ที่ให้กำเนิด จุดไอดอลของผมคนหนึ่งแล้วก็เป็นเรารู้สึกว่าหลายๆคนที่พูดถึงอมิตรชัยบัญชาทุกคนจะพูดถึงแต่คุณงามความดีของอมิตรชัยบัญชาว่าเป็นพระเอกที่เสียสละเป็นพระเอกที่ดูแลทุกคนในกองถ่ายเป็นพระเอกที่ เห็นใครลำบากไม่ได้เห็นใครต้องไปช่วยเหลือและเป็นพระเอกที่แบบรักษา เขาเรียกตรงต่อเวลาดีมากนะครับและไม่เคยที่ดูถูกใคร มีก็ให้ไม่มีก็จะให้นะครับ ผมเฮ้ยผมก็นิสัยคล้ายๆกับมิตรชัยบัญชานะก็รู้สึกว่าอยากจะให้ถามทุกคนได้ในกองถ่ายเนี่ยอย่างนั้นจริงๆซึ่งผมเองเมื่อก่อนนี่ผมก็ไม่รู้ว่าว่าต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นในกองถ่ายผมไปเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ย บางเราต้องรู้ว่าบางทีบางกองถ่ายรวยกองถ่ายไม่รวยจนๆก็มีผู้อำนวยการสร้างแบบไม่ค่อยมีตังค์มาเท่าไหร่เช้าก็ผัดฟักทองเย็นก็ ผัดมะละกอ ผัดแตงกวาอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่อยู่กองถ่ายบางทีหนังสิบกว่าวันอย่างเงี้ยที่ผมเห็นว่า บางคนบอกตื่นมาบอกแทบจะขันได้อะกินแต่ไข่กับไก่อะไรเงี้ยแบบ อ่ะผมจะเป็นคนที่อ่าซื้อบางทีเรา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 รู้ว่าเราได้เงินมากกว่าเขาเราเป็นพระเอกอ่ะเราได้เงินมากกว่าตัวประกอบได้เงินมากกว่าดารงดาราคนไหนก็พยายามที่จะให้คนที่ติดตามผมว่าไปซื้อหมูมาซื้ออะไรมามาทำกับข้าวในกองถ่ายกันมาปิ้งมาย่างกุ้งซื้อปลาอย่างนี้ตลอด และเป็นคนแรกที่เริ่มต้นที่ทำอย่างนี้กับกับโรงละครเหมือนกันลาดหลุมแก้วไปถึงแล้วแบบคือผมเป็นคนเริ่มที่จะเอาพวกอาหารเนี่ยไปเลี้ยงในกองถ่ายแล้วก็ทำอย่างนี้มาตลอดนะฮะ จนกระทั่ง รู้สึกว่าผมต้องทำอะไรอย่างให้กับอามิตรชัยบัญชาเลย จัดคอนเสิร์ตแอดคาราบาวปะทะกับคุณพงษ์พัฒน์วัชรบรรจงแล้วก็
เดี๋ยวนิดนึงฮะคือจัดจริงๆ
จัดจริงๆครับ
แล้วไปจัดที่ไหน
จัดที่ ภัตตาคารเจ้าพระยานะครับเมื่อก่อนจะเป็นเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ ที่ตรงตรงตรงอรุณไม่ใช่อรุณอมรินทร์
ไปทางศรีราช
โรงพยาบาลศิริราชที่ซ้ายมือที่จะเป็นเมื่อก่อนจะเป็นเจ้าภัตตาคารเจ้าพระยาแล้วก็จะมีเมื่อก่อนเป็นดิสโก้เทคอะไรสักอย่างชื่อพาราไดซ์
นะนะฮะ อ่าซ้ายมือ อ่า
พาราไดซ์ดิสโก้เทคนั่นแหละผมก็
จัดกลางคืนหรือกลางวันกลางคืนหนึ่งรอบ
จัดกลางคืนกลางคืนครับหนึ่งรอบเท่านั้นเองครับได้ก็คือขายตั๋วผมไปจี้โอ้โหได้เงินมาสี่แสนบาทแล้วค่าใช้จ่ายคือได้มาสี่แสนบาทแล้วก็มีเอ่อคนที่จะมาทำหุ่นของอามิตรนะครับมาคุยกับผมบอกว่าใช้ใช้เงินประมาณสัก สักเกือบสามแสนอ่ะผมก็ทำได้เลย แล้วเชื่อไหมอีกแสนหนึ่งที่เหลือผมเอาไปไหน อ่าบางคนบอกเอาไปใส่กระเป๋าไม่มีครับ ผมเอาไปให้กับคุณอโนชาวยอดบุตรเมื่อก่อนสมัยสักสิบกว่าปีเพิ่งเริ่มเกิดอุบัติเหตุใหม่ๆมาสักสองสามปีแล้วคุณอโนชานอนอยู่ผมไปกับกับนักข่าวคนหนึ่งที่ปางเนี่ยถ้าผมจำไม่ได้ที่ปางเพชรมีหรือเปล่าไม่ทราบนะเอาเงินหนึ่งแสนบาทนั้นบอกว่าเนี่ยได้จากคอนเสิร์ตของจัดงานของมิตรชัยบัญชาและทำหุ่นของมิตรชัยแล้วเหลือให้กับอโนชาวโอ้โหแม่ก็น้ำตาซาบซึ้งมากในในสิ่งที่ที่ตรงนี้ที่พวกเราทำขึ้นมาคุณอโนชาวยอดบุตรก็คือพระเอกคนหนึ่งซึ่งพวกเรานิยมชมชอบแต่ช่วงนั้นไม่มีใครเหลือดูแลเลยมีแต่แม่ต้องคอยคอยดูแลลูกนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมตั้งใจที่ทำมามิตรชัยบัญชาและทุกครั้งที่ผมฝันถึงมิตรชัยบัญชาผมฝันถึงมิตรชัยบ่อยมากแล้วต้องใส่กางเกงขาสั้นสีขาวผูกผ้าขาวม้าแล้วถอดเสื้อแล้วทุกครั้งที่ฝันผมรู้สึกว่าทำไมไม่ต้องเป็นแบบนี้เหมือนกับว่า ไม่มีอะไรจริงๆแล้วเรื่องหุ่นของคุณอามิตรชัยบัญชาเนี่ยเอ่อผมตั้งไว้ที่ โอ้โหถ้าผมเล่าผมขอย้อนนิดนึงนะฮะย้อนไปถึง วัดแคนางเลิ้งอ่าจริงๆแล้ว หุ่นของมิตรชัยบัญชาต้องอยู่ที่วัดแคนางเลิ้งความตั้งใจของผมเนี่ยผมพูดเลยว่าวัดแคนางเลิ้งเชื่อไหมผมไปก่อสร้างฐานแบบตอนนั้นผมขอทางวัดได้แล้วใช่ไหมครับไปเอาซื้อปูนประมาณ สี่สิบห้าสิบ ลูกทรายเซยอิฐคือเตรียมก่อตั้งคือถ้าหุ่นเสร็จปุ๊บก็ไปตั้งได้เลยนะครับผมก็ทำแบบมีแบบที่พักพิงอะไรอย่างดีเลยสำหรับมิตรชัยบัญชา ก็ปูนซื้อเสร็จเอาทรายไปซื้อเสร็จเรียบร้อยก็กำลังตั้งฐานปรากฏว่า คณะกรรมการวัด บอกว่า ไม่ให้ตั้งไม่ให้ทำ ผมว่าเอาทำไมครับเมื่อกี้ทางหลวงพ่อบอกว่าได้ก็จากการเลยบอกทางคณะกรรมการก็ตกลงแล้วไม่ได้ ผมบอกว่าคุณมิตรชัยบัญชาเป็นคนอยู่ที่แถววัดแคนางเลิ้งแต่คนจะรู้จักมิตรชัยบัญชาอยู่ที่วัดแคนางเลิ้งแล้วทำไมไม่ให้ อย่าให้ผมพูดเลยครับพูดแล้วโอ้โห ยาวฮะ เอาเป็นว่าคณะกรรมการบอกไม่ได้อ่ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คราวนี้ผมก็มาปรึกษาจะทำไงเอาหุ่นไปไว้ที่ไหนพอดีทางเจ้าของโรงหนังแอมบาสเดอร์เขาบอกว่าเออ ผมก็มีความชื่นชมของคุณมิตรชัยบัญชาให้ไปไว้ที่ ที่โรงหนังแอมบาสเดอร์อ่าไปจนกระทั่งมาไว้ที่แอมบาสเดอร์อยู่ประมาณสัก ถ้าใครผมจำได้ประมาณสักสองหรือสามปีนะครับก็ไปกราบไหว้โหจะมีคนมากราบไหว้เยอะแต่จากนั้นไปโรงหนังแอมบาสเดอร์กำลังจะถูก ทุบหรือกำลังจะปิดโรงกำลังจะไม่มีการฉายผมก็เลยถามเจ้าของโรงหนังว่า แล้วหุ่นของอามิตรชัยบัญชาเอาไปไว้ไหน บอกว่าพอดีมีเจ้าของโรงหนังที่ นครราชสีมานาโคราชต้องการหุ่นมิตรชัยบัญชาไปไว้ที่หน้าโรงหนังแบบโอ้โหชื่นชมอามิตรชัยบัญชามาก ก็ผมก็โทรมาถามผมปรึกษาผมว่ายังไงจะให้ไปไหมเขาบอกถ้าเขาชื่นชมจริง ก็เอาไปได้เลย ก็แล้วแต่ให้ไปเอารถใส่ไปแต่ขอให้ทำให้ดีกับกับกับอามิตรแล้วกัน เขาก็ไปไว้โรงหนังที่โคราชก็โทรมาบอกว่าเรียบร้อยนะครับโอ้โทษมากราบไหว้เลยแต่ทุกครั้งที่ไปที่ที่ ที่พัทยา ผมชื่นชมที่คนที่ดูแล ผมไปตั้งแต่ที่แบบเป็นยังเป็นศาลที่แบบเก่าๆยังเลยแต่นี้ปรับปรุงใหม่โอ้โหทำแบบ ใหญ่โตมโหฬารทำแบบสมเกียรติของอามิตรชัยบัญชามาก และผมคิดว่าเอานะในกรุงเทพมหานครเนี่ยพี่โดมจำเลยนะ ผมจะทำให้อามิตรชัยบัญชามีที่อยู่ในกรุงเทพให้พวกเราเนี่ยรู้สึกว่านี่คือตรงนี้คือของอามิตรชัยบัญชา ผมสัญญากับโดมครับผมขอบคุณครับ